สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Ling ในเวอร์ชันใหม่นะครับ ได้ที่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยในเรื่องการซื้อขายที่ดินนะครับ หรือสินทรัพย์นะครับ แอปพลิเคชัน Ling ก็เป็นที่รู้จักนะฮะในในในกลุ่มของนักซื้อขายที่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแอปเราสามารถใช้สร้างข้อมูลทรัพย์แบบง่ายๆเนี่ยฮะที่ขนาด สิบเก้า ไร่ สอง งานเนี่ยฮะ เราสามารถสร้างได้นะครับ แต่ก็มีฟังก์ชันที่ที่ที่เสริมไว้นะฮะอย่างเช่นท่านท่านสามารถกดตัวทิศเหนือค้างไว้เนี่ยฮะเข็มทิศแบบดูฮวงจุ้ยเนี่ยจะปรากฏขึ้นมานะครับสำหรับ คนที่สนใจทรัพย์ท่านเนี่ยสามารถดูเรื่องทิศได้ทิศเหนือทิศใต้นะฮะลองหมุนได้นะครับว่าบางท่านสนใจเรื่องทิศทางเข้าประตูรับ ทิศรับ พลังอะไรบางอย่างนะฮะก็เป็นศาสตร์ที่ที่มีมีมาแต่โบราณนะครับเราก็อำนวยความสะดวกให้ในการดูทิศนะฮะท่านสามารถเคลื่อนดูมุมต่างๆว่าในจุดต่างๆแล้วทิศทางเป็นยังไงนะครับเมื่อท่านดูได้พอใจแล้วเนี่ยท่านก็กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะหายไปนะครับถ้าท่านกดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะโรเตทหรือหมุนกลับไปตั้งให้ทิศเหนือเป็นเป็นเป็นทิศหลักนะครับ เมื่อท่านได้แล้วท่านก็สามารถเซฟข้อมูลได้นะครับ เอ่อเช่นข้อมูลยังไงเดี๋ยวเอ่อฝากขายเอ่อ ฝากขาย ที่ คุณ ปิ่ง นะครับก็เป็นฟังก์ชันที่ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วนะที่สามารถแนบเลขที่โฉนดนะครับ แล้วก็แนบแนบตัวโฉนดได้ด้วยนะฮะรูปนะฮะใส่รายละเอียดว่าที่สวยใกล้สนามกอล์ฟ นะฮะ สมมตินะครับ เนี่ยฮะท่านยังสามารถแนบรูปได้อีกนะครับท่านก็สามารถเซฟได้ นะครับ ทีนี้ท่านก็จะได้ข้อมูล ตัวนี้พร้อมที่จะส่งให้ คนที่สนใจทรัพย์นี้ของท่านได้แล้วด้วยการกดแชร์นะฮะเรามีฟังก์ชันการแชร์หลากหลายเมื่อแชร์ไปแล้วเนี่ยท่านท่านสามารถดูได้นะฮะตรงนี้ใต้ชื่อนะฮะมันจะมีคนติดตามข้อมูลนี้เท่าไหร่นะฮะท่านสามารถคอยดูได้ตอนนี้ศูนย์เพราะผมยังแชร์ยังไม่มีคนรับ นะฮะถ้าถ้ามีคนรับแล้วมันตัวเลขจะขึ้น และเมื่อท่านแชร์ไปแล้วแล้วท่านขายทรัพย์นั้นไปแล้วท่านอยากจะปิดการแชร์ท่านก็มาตรงนี้ นะฮะเลือกที่จะเผยแพร่ หรือเป็นส่วนตัวนะฮะคนที่รับไปเนี่ยเขาก็จะไม่เห็นข้อมูลนี้แล้วนะครับ ก็ โดยโดยปกติเราตั้งไว้เป็นเผยแพร่นะครับ นะครับก็ท่านกลับไปหน้าหลักเนี่ย นะครับ ท่านกลับมาข้อมูลแปลงอีกครั้งหนึ่ง นะครับจะเห็นว่าที่ ฝากขายที่คุณปิงก็ที่เมื่อกี้ที่ผมสร้างมาก็ก็ก็ขึ้นอยู่ แต่ฟังก์ชันใหม่เนี่ยเห็นแถบด้านล่างนี้ไหมฮะ เมื่อคนรับข้อมูลหรือแชร์ท่านไปแล้วเนี่ยท่านท่านสามารถอัปเดตข้อมูลได้นะฮะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกับทรัพย์ตัวนี้เช่นราคาพิเศษ นะครับ ถึง สิบสาม เมษายนนี้ อย่างเงี้ยฮะท่านสามารถแอดไปได้นะครับ เนี่ยฮะมันจะมีบล็อกข้อมูลขึ้นมาเพิ่มเลยคนที่ติดตามทรัพย์ตัวนี้ก็จะเห็นข้อมูลใหม่ นะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยฮะท่านสามารถเพิ่มรูปภาพได้อีกก็ได้นะครับ ผมก็สามารถเพิ่มเข้าไปนะครับระบบก็จะอัพภาพเข้าไปให้ นะครับ นะฮะเห็นไหมฮะมันก็จะมีภาพที่ผมเพิ่งอัพเมื่อกี้ขึ้นมาเนี่ยฮะ นะครับก็เป็นฟังก์ชันที่ทำให้การซื้อขายที่หรือคนที่ติดตามทรัพย์ตัวนี้จะเห็นข้อมูลล่าสุดเรื่อยๆนะครับ นะครับ นอกจากนั้นท่านยังสามารถกดปุ่มแคปภาพเนี่ยฮะเป็นภาพนิ่งอย่างนี้ไปนะครับ ส่งต่อให้คนที่สนใจทรัพย์ของท่านได้ นะครับก็ค่อนข้างสะดวกนะฮะ ลองกดปุ่มอันนี้ก็มีปุ่มใหม่นะฮะปุ่มแบบดูเต็มจอนะครับเนี่ยก็จะขยายเต็มจอเลย นะครับก็ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับปิดเปิดอย่างนี้เลยนะครับนี่เป็นฟังก์ชันใหม่ข้างล่างนี่ก็จะอำนวยความสะดวกให้ท่านเพิ่มข้อมูลได้เรื่อยๆของทรัพย์ตัวนี้นะครับ ลองกลับไปดูอีกหน้าหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะ เสนอท่านกดปุ่มหน้าแรกเนี่ยฮะ เรามีข้อมูลผังเมืองอยู่ในระบบของเรานะฮะเช่นข้อมูล จี ไอ เอส เนี่ยฮะท่าน scroll ลงมานิดหนึ่งเดี๋ยวจะข้อมูลข้อมูลผังเมืองนะฮะเนี่ยตอนนี้เราทยอย อัพขึ้นมาให้ให้คนได้ลองใช้งานอย่างแปลงเมื่อกี้อยู่สมุทรปราการใช่ไหมท่านก็สามารถกดตรงนี้ นะฮะลองลองดูข้อมูลใช่จังหวัดที่ท่านสนใจไหม ท่านสามารถกดใช้ข้อมูลนี้ได้นะครับเนี่ยมันก็จะโหลดเข้ามาเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ทำให้ท่านสามารถดูข้อมูลเมื่อกี้ได้ว่าอยู่ในผังสีอะไรนะฮะท่านก็สามารถปรับ ปรับ สีสันของมันได้นะฮะความเข้มของมันนะครับมันก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ หรือหรือท่านปิดไปก่อนก็ได้อย่างเงี้ยผมปิดไปก่อนนะฮะ แล้วลองวาดซับอันใหม่ขึ้นมา โอเคเอ่อลองเป็นตรงไหนดีเอาเอาตรงนี้ก็กันที่โรงงานนะครับ ปึ๊บ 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 อย่างเงี้ยนะฮะ ท่านก็ เซฟ โรงงาน ให้เช่า โรงงานให้เช่า นะครับเอาง่ายๆก่อนนะครับ ผมเซฟไป แต่จะเห็นว่าความแตกต่างของข้อมูลของของก่อนหน้านี้ที่เราทำเนี่ยฮะมันมีข้อมูลผังสีแนบมาด้วยนะครับ ถ้าเทียบกับแปลงก่อนหน้านี้ มันจะมีเฉพาะรูป Google Map แล้วก็ที่ดินแต่ถ้าเกิดท่านแนบ ผังเมืองเข้ามาด้วยเนี่ยถ้าท่านกดตรงนี้นี่ฮะข้อมูลผังเมืองที่เราแนบมาก่อนหน้านี้มันจะขึ้นมาให้ดูด้วยนะครับลองดูแบบเต็มจอ เนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะทำเรื่องผังเมืองราคาที่ดินเนี่ยเพิ่มมาให้ท่านนะครับถ้าท่านใช้แล้วเเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็ลองแนะนำเราได้นะฮะเราก็ยังพยายามปรับปรุงแอปให้มันใช้ง่ายขึ้นนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ายังมีความซับซ้อนอยู่นิดนึงนะครับ ก็หวังว่าเครื่องมือต่างๆของแอป Ling นะจะช่วย ให้ท่านขายทรัพย์ได้เร็วขึ้นนะครับตรวจ ทรัพย์ดี มีอนาคตอ่า ก็แล้วแต่นะท่านท่านโพสต์เข้าไปนะครับคนที่ติดตามข้อมูลท่านก็จะได้ข้อมูลใหม่ขึ้นมานะครับรูปก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ นะครับลองใช้ดูครับเราหวังว่า แอป Ling เวอร์ชันใหม่ๆนี้จะช่วยให้งานซื้อขายที่ของท่านเนี่ย สะดวกขึ้น บรรลุ